อาจารย์ชื่อครูแอนนะคะดร.ชเนตตี ทินนามค่ะ เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาการสื่อสารมวลชน คณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ จริงๆความลื่นไหลทางเพศเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของคำที่เราเรียกว่า SOGIE คำว่า SOGIE เนี่ยนะคะเป็นหลักการสำคัญที่ประกาศอยู่ในหลักการยอกยาการ์ตานะคะซึ่งเป็นหลักการสิทธิมนุษยชนเกี่ยวกับความหลากหลายทางเพศ หลักการเรื่อง SOGIE เนี่ยมันเหมือนเป็นร่มธงขนาดใหญ่ที่รวมทุกๆเพศ อัตลักษณ์ทางเพศนะคะแล้วก็รสนิยมทางเพศเนี่ยอยู่ในนั้นหมดเลย SO ก็มาจากคำว่า sexual orientation มันคือวิถีทางเพศ มันคือรสนิยมทางเพศนะคะมันคือความรักที่มนุษย์นั้นมีความรู้สึกผูกสัมพันธ์นะคะกับเพศใดก็ได้นะคะมันจะเป็นสำนึกเกี่ยวกับเรื่องของรสนิยมทางเพศนะคะซึ่งมันก็จะเชื่อมโยงกับความหลากหลายทางเพศ หรือความลื่นไหลตรงที่ว่ามันนับรวมทุกคนอยู่ในนี้ โดยที่ไม่ได้อยู่ภายใต้กรอบของ gender กรอบของเพศสภาพ ในระบบของ SOGIE เนี่ยก็จะบอกว่ามันก็จะไม่คงที่ไม่แน่นอนเปลี่ยนแปลงได้ วิธีคิดแบบนี้มันจะตรงข้ามกับวิธีคิดที่เราจะมองคนนะคะยึดติดกับสรีระร่างกาย ซึ่งแต่เดิมเนี่ยกรอบคิดทางสังคมวัฒนธรรมเนี่ยจะมองเพศของมนุษย์เนี่ยไปติดกรอบร่างกาย การยึดติดกับสรีระร่างกายนี่มันจึงเป็นวิธีคิดในโลกยุคเก่า แล้วมันก็ทำให้คนเนี่ยติดกรอบว่ารสนิยมทางเพศเนี่ยมันก็ต้องคู่กันนะระหว่างคู่ตรงข้ามระหว่างหญิงกับชายเท่านั้นนะคะแต่รสนิยมทางเพศมันมีมากกว่าการตกหลุมรักระหว่างชายกับหญิงเท่านั้น
เรารู้สึกดี ทั้งสองคนเลยอะ มันแปลว่าอะไร
แปลว่านายชอบเราไง
แล้วก็ชอบเราด้วย
ใช่
แล้วก็ที่สำคัญก็คือระบบ SOGIE ก็จะทำให้เราเข้าใจต่อไปอีกว่า gender identity เนี่ยก็คือตัว GI ตัวสุดท้ายแล้วก็ GE ก็คือ gender expression มันคือสำนึกทางเพศที่มันอยู่ภายในของความเป็นมนุษย์ที่มันไม่ได้ผูกติดอยู่กับเพศสรีระ แต่มันไม่เคยถูกกำหนดออกมา เพราะว่าสังคมดันไปยึดติดกับร่างกาย มันก็เลยทำให้รสนิยมทางเพศนั้นถูกมองในมุมแคบต่อเนี่ยเวลาเราดูเขาจากทางเพศสรีระใช่ไหมคะคือ biological sex เนี่ยสังคมก็จะมักจะตัดสินว่าเขาน่าจะเป็นผู้ชายใช่ไหมคะรูปร่างลักษณะอะไรเงี้ยก็จะดูมีความเป็น masculine มีความเป็นชายในเชิงเพศสรีระนะคะหรือว่าในเชิงเพศกำเนิดเนี่ยแต่ทีนี้ในละครเนี่ยก็จะพบว่าต่อเนี่ยเขาก็จะมีความเป็นตัวตัวเอง คือเขาจะมีรสนิยมชื่นชอบแฟชั่นนะคะที่เป็นการสวมกระโปรง ทีนี้สำหรับสังคมที่มันถูกครอบด้วยวิธีคิดแบบ binary คือมีแค่2เพศนะคะแล้วก็แต่ละเพศเนี่ยก็จะมีการถูกกำหนดโดยกรอบสังคมวัฒนธรรมให้มีการแต่งกายที่ถูกต้องตามเพศ อย่างเช่นก็จะมีกฎทางวัฒนธรรมที่บอกว่าผู้ชายเนี่ยก็ต้องสวมกางเกงเท่านั้น ส่วนผู้หญิงเนี่ยก็อาจจะต้องสวมกระโปรงอะไรแบบนี้กระโปรงก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของผู้หญิง มันก็เลยทำให้รสนิยมทางเพศนั้นถูกมองในมุมแคบ แต่เราก็จะไม่พบเห็นบ่อยนักนะคะสำหรับการที่ผู้ชายเนี่ยนะจะมา สวมกระโปรงนะคะเพราะว่าสังคมเนี่ยนะคะโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะยึดติดกับภาพตายตัวนะคะว่าความเป็นชายเนี่ยนะคะคือความแท้จริงสมบูรณ์แบบ นะเพราะฉะนั้นถ้าผู้ชายเกิดจะมาพิสมัยในแฟชั่นเสื้อผ้าที่มันมีลักษณะเป็นสตรี ผู้ชายคนนั้นก็อาจจะถูกสังคมเนี่ยตีตราลงโทษในวิธีใดวิธีหนึ่ง แล้วก็มันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของค่านิยมแบบปิตาธิปไตยนะคะที่พยายามเซตคุณลักษณะของความเป็นชายตามเพศกำเนิดเนี่ยนะคะว่าจะต้องมีเสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยในแบบเดียวเท่านั้น แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเสื้อผ้ามันเป็นสิทธิโดยอิสระบนเนื้อตัวร่างกายนะคะมันเป็นสิทธิโดยอิสระของปัจเจกบุคคลนะคะที่จะสามารถเลือกที่จะเป็นเลือกที่จะสวมใส่ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยในโลกที่มีการพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องของความคิดเรื่องความเท่าเทียมทางเพศนะคะผู้ชายก็สามารถที่จะเป็นเพศที่สนุกกับการแต่งกายได้ สิ่งที่ดีที่สุดของความเป็นมนุษย์ก็คือการที่เราเคารพความต้องการภายในของเรานะคะและความต้องการภายในของเรานั้นไม่ได้กระทบต่อสิทธิของผู้อื่นนะคะนั่นก็เราเป็นความเป็นมนุษย์ที่เรามีอิสระที่จะเลือกได้ เพราะฉะนั้นอาจารย์คิดว่าต่อเป็นแบบต่อที่ต่อเป็นอยู่นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว สิ่งที่น่าจะเป็นปัญหาน่าจะเป็นวิธีคิดของคนอื่นที่มองมาทางต่อมากกว่า สังคมที่ใช้วิธีคิดที่โหดร้ายมาตัดสินกับการที่มนุษย์คนหนึ่งเนี่ยเขาอยากจะมีอิสระในการเลือกที่จะเป็นแม้แต่แค่เรื่องของการแต่งกาย หรือว่าแม้แต่เรื่องของความรักอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นอาจารย์คิดว่าต่อไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงอะไรแล้ว ต่อเป็นต่อในวันนี้นี่คือต่อในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด อาจารย์ก็อยากจะให้ละครเรื่องนี้มันสามารถเชื่อมโยงไปสู่การสนับสนุนผลักดันขบวนการเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิของ LGBTIQN+ เนี่ยในสังคมไทย การมีพื้นที่ของตัวละครที่อย่างน้อยเนี่ยพยายามที่จะบอกให้รู้ว่าความมีตัวตนของบุคคลหลากหลายทางเพศมีอยู่จริง ละครเรื่องนี้ก็น่าที่จะมีส่วนช่วยในการสนับสนุนทัศนคติของคนในสังคมในเรื่องนี้ อีกความเคลื่อนไหวหนึ่งก็คืออาจจะมีกฎหมายใหม่ๆ เกิดขึ้นในอนาคตในประเทศไทยจากเรื่องราวความรักของต่อ การค้นหาตัวตนของต่อความชื่นชอบในการแต่งกายของต่อนะคะก็หวังว่ามันจะกลายเป็นการจุดประกายสีรุ้งนะคะส่งต่อให้กับทุกๆคน เพราะว่าธงสีรุ้งนี้มันไม่ใช่เป็นเพียงแค่ธงของ LGBTIQN เท่านั้นนะคะแต่มันเป็นธงของทุกคนนะคะ ชายหญิงบุคคลรักต่างเพศนะคะก็คือบุคคลหลากหลายทางเพศ แล้วเป็นส่วนหนึ่งของธงสีรุ้งนั้นด้วยเช่นเดียวกันค่ะ